ทุกคนเฟิร์นอะเป็นโรคท้องผูก คือเคยท้องผูกหนักมากๆจนถึงขั้นไปหาหมอนะคะ เพราะว่า เวลาที่เราขับถ่ายมาเนี่ย เราดื่มน้ำน้อย เรากินผักน้อย บอกเลยว่าคือมีเลือดออกตอนขับถ่ายนะ เฟิร์นก็เลยไม่อยากจะปล่อยตัวเองให้เป็นอย่างนั้นแล้ว มื้อไหนที่เฟิร์นกินหนักๆแบบกินเนื้อสัตว์เยอะหรือกินชาบูเยอะหรือว่าไม่ค่อยขับถ่ายเนี่ย เฟิร์นจะกินตัวนี้ ช่วยเลยนะคะ เป็นตัว detox fiber ทุกคน อันนี้เฟิร์นก็จะกินหนึ่งแก้วก่อนนอน เพราะว่าเมื่อกี้เฟิร์นเพิ่งไปกินหม่าล่ามานะคะ ตอนเที่ยงคืน แล้วก็กลัวจะไม่ขับถ่าย เดี๋ยวจะต้องไปหาหมออีก ขับถ่ายลำบากอีก ก็เลยชงหนึ่งแก้วก่อนนอนไปเลย รสนี้ก็คือเป็นรสเมลอน <laughs> รสเมลอนทานง่ายมากๆนะคะ ไม่ปวดบิดเลยทุกคนอันนี้